ค่อยกับป้าที่บ้านยืนให้กำลังใจเฉย
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ยังหลาย
ค่อยถ่ายคลิปให้
ถ้ามีในถังอันนี้
ๆ ป้าที่บ้านถ่ายคลิปให้
นี่นั่นแหละท่านตะลุง
ค่อยยื่นกระยังให้
ในนี้ก็มีบอก
มีไม่มี
เออในนั้นก็มี
ปลาช่อนมี เอาไปแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว
นี่
เอาเอาน้อยเกินไปเปล่า
นี่นะคะ
แกบอกว่ากินไม่หมดหรอกเอาไว้นะเอาไว้ให้เอาไว้อยู่นี่
นี่นะคะปลาวุบยับวุบยับตรงนี้เลย
เราเอาซ้ำนั้น
นี่นี่วุบยับวุบยับตรงนี้เลยนะคะ
เจ้ากินน้ำอยู่ป้าทำไม
โอ้ย
โอ้สมพอ
ปลาตรงนี้ยังกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ
ค่อยก็ค่อยก็เหมือนกัน
โอ้ยดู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 นะคะ
ก็เกตเตอร์ลุงเขาปลากินได้เรื่องเอ็ดมินกินอะไร
ปลาเยอะมาก
เอ็ดมินน้อยมาเมื่ออื่นเดี๋ยวปิ้ง
ปลาจับเอาจับเอาจับเอาเลยนะคะ
แล้วก็ต้มเอ็ดซอสสู้เขากินแล้วค่อยก็
เอาได้สามเห็นอะไร
ทำให้เด็กๆให้แล้วมันเด้งออกบ่
ขอบใจ ก็ด่าไปสิเลยนะ
ดูดิ
ไปแล้ว
โอ้นี่นะคะดอกไม้นะคะ
หามีบุญน้อย
โอ้
มาหาแมวเพิ่นนี่ล่ะ
ย
เขาแกแกขังไว้ในห้อง
ออนซ่อนดอกอันนี้เด้ ออนซ่อนดอกอันนี้อยากใส่แกงหน่อไม้เด
ไม่มีบุญไม่ใช่จำปาจำปามั้น
ขังไว้สองตัวเลยไม่ถามแกแล้วแกบอกอยู่
อยากใส่แกงหน่อไม้
แกบอกว่ามีบุญเหรอ
คุณมีดอกอยู่นี่อีก
มะเขือ
มีดอกอยู่นี่อีก
เดี๋ยวเขามาอัน
มักใส่แกงหน่อไม้เด้ อุ้ยนี่นี่นี่ค่อยมักหน่วยสำนีละใส่แกงหน่อไม้นี่
กินตับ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 เลยใช่ไหม
อืมบ่มักใส่หน่วยใหญ่นี่นี่นี่พออ่อนๆนี่
อย่างนี้เปลือง
อืม นี่ บ่มักใส่หน่วยใหญ่เด้นี่นี่ทำนี่พอดีเลย
แม่หนูเห็นหน่อยน้อยนะนะหน่อยนึงนะ
เออ
อ่าฮะ เอารถบ่
สิได้
เอาเลย
เอารถบ่
เอาเลย
เอาหน่วยน้อยๆนี่
ทำเจออีก
เอาเลย
อืมหน่วยสนับสนุนเอาเลย
ไปยางก็นี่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 ด้วยนี้อีกนี่
ไปใส่ยาใส่ใส่
ลูกนี้อีก นะ
โอ้
นั่นไปแกงใส่หน่อไม้น่ะพอดีเลย
เดี๋ยวบ่มีหน่อไม้
ไปหามีบุญก่อน
คืนนี้ตักมาให้กินด้วยเด้อ
ตักใส่หน่อยหน่อย
หน่อไม้
แม่หนูไปหา
หน่อย
หน่อไม้ก็มี
มีบุญนะ
ช่วยเอาไว้
จะพาไปเอา
อีหลีบอก
อีหลี
ไปสไป
ไม่นอนเท่านี้นะย่า
ฮะ
นอนน้อยๆนะ
โอ้ยจะเอาดักเพื่อกระดอ สวนลุงน่ะนะ
อืม มันมีนิดเดียว
อยู่เทิงน่ะ มันมีอยู่หน่อหนึ่งใหญ่อยู่ได้
มันนอนมีนั่น มันเท่าเท่า
ไปเอาแม่หอยแกงสุกิน
กันไหนวะเท่าเท่าดำเนี่ยนะย่านะ
ไม่ใช่ใหญ่กว่านั้นอีก
เออ
เออก็ด้านบนน่ะ
ไปไปหามาแล้วเด็ดเด็ดเด็ดในเมื่อ มียาล่างแล้วก็คิดว่า
ก่อนจะบนไอ้ต้นใหญ่ใช่ไหม
นี่อันดงนี้นะบายมากแล้วมีได้เก่งเลยทิม
แม่จัง
ทิมกับทิมเมื่อเช้านี่ละ
ห่าน
เดี๋ยวเราไปเอาตัวนั้นมาตื้มเดี๋ยว
ห่านก็ได้ละ
ย่าเก็บมาย่าก็เอามาทิ้งอยู่
อ้าวว่าป้าดาน่ะว่าจะไปเอาอันยาหน้ามาค่อยป้าดาไปเล่นเมื่อพระกุกตูมเสีย
โอ้
มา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 ไปไปไปเอาไป
ค่อยจะว่าค่อยไปเอา
ไปเอาอีกหน่อนึงก็มาเรียน
อืมใส่หั่นใส่นี่ก็พอได้แกง
เออนั่นแหละ
ได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแก ได้ได้ได้ป้าไปเอาอีก
ไปไปเอาอีกหน่อนึง
ไปเอาหน่อยเนี่ยดูให้ค่อยหน่อยค่อยไล่เอง
เอาไล่บ่เดี๋ยวนี้
นี่ก็ไล่เหมือนกัน เอาไปด้วยย่า
ก็เอาไปนั่งแล้วว่ะ
เออ
ไปเลยบ่
เออนั่นแหละ ตื่นเต้น ตื่นเต้นไป
หาใส่ถุงสิไรใส่
ไปไปด้วยกันปะ
ถุงมาไหม
ไปไปด้วยกันเนี่ยหนูก็จะไป
ไปด้วยกันจ้ะ
ถุงมาใส่แล้วก็มาเก็บอันนี้ได้ถุงเครื่องถุง
ถุงนึก
นี่ไงถุง
อ่ะถุงอันถุงอันใส่อันนี้ นะ
ไปไปไป
ไป
เก็บใส่
เก็บผักเน่าพร้อม
ไปสิ
ไปหา
ไปไปไปมาปุ๊ก็ได้ดอกไม้ไปแกงอีกแล้ว
เราก็จะแกงหน่อไม้นะคะ
อืม
ไปด้วยกันไปทีไป อย่าบอกลุงช่างนะว่าเราไปเอาหน่อไม้
<laughs> ไลฟ์สดเนี่ยนะ <laughs>
ห้ามบอกลุงช่างนะคะ เอฟ ซี ห้ามไปบอกนะคะ
อืม
ไปไสล่ะฮะ
ย่าพาน้องปูพาป้าที่บ้านปฏิบัติงาน
อืม
นะคะเพื่อจะเอามาแกงกินพรุ่งนี้
ไปไปในไลฟ์สดหมดแล้ว
เราเราจะ เราต้องย่องไป
<laughs> อ่ะย่องไปเอาใช่ไหมเอฟซี
ย่องเอานะคะ เอฟ ซี ทุกท่านคะ
โอ้ย
อย่าบอกลุงช่างนะคะ
ย่ากับป้าไทยบ้าน
ไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊ก็เก็บชะอมมาด้วยเลย
น้องปุ๊ เก็บเก็บเก็บ
นี่สวัสดีจ้า
จะใส่ด้วยกัน
เออ
เทเลย
พรุ่งนี้ก็เอามากินที่โดมก็แล้วกัน
โอเค มันมันไม่เยอะเอา
ใช้ได้ทุกชั่วโมงจ้ะ
น้อยๆมันเยอะ
ไม่ไม่เราเอาดอกไม้แค่ผสมนี่แต่คือผสมนู่นผสมนี่ผสมนั่นมันจะเยอะ
ถ้าหน่อไม้อย่าใส่เยอะ
เนอะ
อืม
ใส่ส่วนผสมเยอะๆ
เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยมีปีกไก่อยู่น้อยนึงพ่อนำนัวมัน
อืม อืม
โอ้ดู
ใส่ปีกไก่
ดูอุปกรณ์ชาวบ้านเขาไปหาไข่มดแดง
อืม
นั่นไงเห็นไหมเหมือนสหิงบ้านเราเลย
แกงหน่อไม้ใส่มะแดงก็แซ่บนะ
อืม
แซ่บบอก โอ้
แกงเปื้อเนาะ
แกงดอไม้
เมื่อนั้นเมื่อนั้นก็ เมื่อนั้นย่าได้ถ้วยหนึ่ง
เหรอ
อืม
อืม
ได้บ่
ได้อยู่ครับ เอาได้อยู่ครับ อืม
ย่าเขาไปหา
ไป
ป้าดา ยืมเสียมหน่อย ยืมเลย
ปุ๊เอามีดมาไม่ใช่เหรอ
ผลไม้อย่าบอกลุงเด้อ
เอามีดก็ได้บอกแม่ดามาเบิ่งแม่ภารกิจภารกิจภารกิจนี่เด้เสียม
เสียมไม่มีเห่าเลยเสียมนั่นน่ะ
เออ มันไม่เห่าก็ลองเบิ่ง
ได้ยินเหรอ
ไป
มันไม่เห่าเพิ่นว่า
เรารดน้ำทุกวันเรากินเราไม่ผิดหรอก
อย่าบอกเพิ่น
<laughs>
อย่าบอกลุงถ้าถ้าเพิ่นได้กินน้ำกะ
เออได้ไปเออ
กะจังเสลย กะจังเสลยกะจังเสลย
อาจารย์เสนอ
เออ
ว่าอุ้ยแซ่บบ่หน่อไม้นี่ถ้าเพิ่นว่าเออแซ่บแซ่บหน่อไม้เจ้าว่าสิ
เออ เออ <chuckles>
ถึงถึงจะถึงเก็บไม่พูดอะไรใช่ไหม
อืม
เออถ้าเพิ่นบ่ได้กินกะเสลยเลย
เลยค่ะ
ไป ไม่น่าเชื่อนะ เดี๋ยวคือดูถ้าฝนตกแล้วคงจะกินไม่หวัดไม่ไหวอะ มีปัญหาแมว หามีบุญ
มีผักเนาก็เยอะโอ้
อืม
พอดีได้
ตอนบอกว่า โอ้ย น่าเอาไปแกงอะไรกินเนาะ
นี่ก็มีบุ
พริกก็มี
นี่ไงนี่นี่พริกสดนี่
พริกไปเอาป่าโน่นดีกว่า
บอนนี่
ว้ายปะดาเอาลาบคาบเลยมื้อนี้
อืม เขาบอกแล้วไงว่าเขามาถางป่าตรงนี้
แฟนหมดเลยโอ้พอดีเราเอาน้ำมาปลูกมันนี่
ฮะ อะไร
หน่อกล้วยหน่อกล้วยมันแตกยอดอยู่ห่างนั้นก็เลยเอามา
อืม อันนี้นะคะสิ โหดาด้านี่นะคะ
ยาชีมาตามหาอะไร
มือปราบดาด้า
หือ
เอ้า
หาอะไร
แต่ว่าอายุถ้าลงน้ำเราค่อยไม่สู้
โอ
เออ้
นี่ไง
ถ้าหาหน่อไม้เนี่ยค่อยเก่ง
โอ้ยหญ้ามันมันมีสองหน่อคู่กันเห็นไหม
อืม
นี่
โอ้โหนี่นะปี
เมนูเย็นแล้ววันนี้
อืม อืม
อย่าบอกลุงจ้างนะคะ
อืม อืมอย่าบอกลุงช่างนะ
อย่าบอกลุงช่างนะคะ
อยากบอกลุงช่างนะคะ
อืม อืม
นี่
สองหน่อก็
มาดูมาดู สองนอกัน
โอเคแล้วใช่ไหมปุ๊
ใช่
หน่อนี้ก็ให้มันโต
ใช่
เน่งเน่งหนึ่งหนึ่งมันบ่มีบอก
โอ้
หนึ่งแหนงหนึ่งแหนงบ่ เดี๋ยวไปเห็นอยู่หน่อหนึ่งอยู่โน่นอีก
รดน้ำทุกวันเห็น <laughs>
ฮะ
แล้วแล้ว
มามา
มาไวเค็มเร็วภาพเบลอร์มากเลยโอ
เอาเอาหันให้เพื่อนไหม
้
นึกว่าไม่มาเถอะนะ
ไหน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 มีฝุ่นด้วย
ไม่ไงนี่นี่นี่นอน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 
หน่อไม้ไปแกง
ผักอีตูมันยังไม่งามมันเนี่ยดูดิวันนั้นปลูกกันผักอีตู
เออ
พี่น้องเสียม
โอ้โอ้ มืดแล้วนะคะพี่น้อง มืดแล้วยังมาสับหน่อไม้อยู่
โอ้
โอ
แม่ทำแกงหน่อไม้เหรอ
้
ทำแกงหน่อไม้
เดี๋ยวหน่อไม้แหน
พอแกงเลย
เพราะว่าที่โคกหนองนามันไม่มีจะนาง
โอเค
อืม
ย่าชอบ
คอยหันคอยมี
อืมนั่นแหละเจ้าเขาเลยมัน
คอยเก็บชะอมได้บาน
ไปค่ะเดี๋ยวเก็บเสื้ออมบัดนี้พี่น้อง
ปิด แต่ดนตรีเสียงดัง
นี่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 สะอมนี่งามแท้
ชะอมนะเก็บชะอมโอ้ยนี่นะ
โอ้ยเสียมพี่น้องเอ้ย
ย่า เอฟซีบอกว่าย่าชอบ
เสียมันมียาฟัง
แต่งดนตรีเสียงดัง
อ๋อ
ต้องระดับสิบคอยว่าคอยว่าระดับสิบ
คลิปอะคลิปอะ
ใช่ระดับคลิปดังค่อยว่าอยู่ค่อยก็ว่ามันดังอยู่เหมือนนี่นะค่อยปรับมันนั้นไม่เป็นค่อยปรับไปปรับมาเสียงมันดังอ่ะเอาปล่อยสักคลิปหนึ่ง
โอ้
อืม
ดังมาก
อืมคุณเรนูสวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าจะปรับนะคะปรับให้เสียงมันลง
อ่าบอก
ค่ะ
กดเออแม่เขาต้อง
อ่าย่าบอกว่าอย่าบอกลุงช่างนะคะแล้ว อ่าไลฟ์สดด้วย
ให้รู้ตอนกินค่ะให้รู้ตอนกิน
<laughs> อ่า นี่ค่ะเอฟ
ให้รู้ตอนกินให้เฉลยตอนกินค่ะ
ซี อ๋อนี่
ให้ให้ให้เฉลยตอนที่เรากินกัน
เอฟ ซี บอกของหนูภาพเบลอร์
เนาะ
เน็ตไม่ดีมั้ง เอฟ ซีจ๋า
เด็ดเด็ดเด็ดเอายอดมันเลยปุ๊บไม่ต้องอันนั้นเด็ดเด็ด
เบอร์หายเบอร์หรือยังเนาะ คุณนนตาสวัสดีค่ะ
นี่แหละหาอยู่หากินแต่โคกหนองนาเรานี่แหละ
อันนี้ก็ไปเลาะเอา
อืม
มักลักมักอื้อ
เดี๋ยวเหลือลุงก็อันนี้ก็จะเอาขึ้นมาปลูกกินได้ไหมหน่อไม้อันนั้นนะ
เห็นว่ายาชิ
ไหน
ยาชิ
หน่อไม้ที่ลุงอันนั้นนะ
คอยว่าสิเฮ็ดให้มาแล้วมือไม้ยังเฮ็ดอีก
อะไรนี่เหรอ
คอยว่าอยู่
อ่าแขน
หน่อกล้วยอยู่หั่นนะนะเอามาปลูก
ว่าแม่ด่าไปใส่
แขนบ่
นิ้วหันมาหาแม่เนี่ย
เขาเอาหน่อกล้วยมาจากกกอก
เดี๋ยวสิหันไปทางฝุ่นเท่าไหร่แล้ว
ค่ะแล้วเขาปลูกหมดแล้ว ค่ะนะค่อยปลูกหมดแล้ว
พัฒนา
แต่หนอกล้วย
พัฒนาแปลง
อีกรอได้นี่
นะยังอยู่น่ะสามสี่หนอ
แล้วนะคะ เหลืออีกอุ่มนั่นกับอุ่มนี้
ภาพยังเบลออยู่ไหมคะ เอฟ ซี จ๋า
อืมเก็บเอาเนี่ยเอ้ามาที่ตรงนี้บ่ที่ขาดเพิ่ง
หันมา ว่าจะมาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้มา วันนี้ก็ได้มาสักที
อาบน้ำก่อนเด้อ
ไปไหนจ๊ะ อืมอาบน้ำก่อนนะ
โอ้ฮ้อนแล้วผัดอาบน้ำก็ฮ้อนอีกคือเก่า
ตอนเย็นอาบทีเดียวแล้วเลยเนาะ
อืมแต่หน่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดกินเฮ็ดนี่
คอยก็ลงไปนึ่งข้าวเอ็ดยูเอ็ดกินให้เขาแล้วก็ ให้ทีมสั่งแล้วก็ โกบไว้ก็แล้วมันขึ้นมา
เออ
ตอนนี้ก็อิ่มอันกินข้าวกับมะเขือกับแจ่วนะบุ๊
มีหมู
ป้าแตนบอกว่า ป้าแตนวะ เราประจำแจ่วค่อยๆก็กินกับโหพักกับพ่อค่อยน่ะแล้ว แต่ที่ปูมาพักน้ำแล้ววันนี้ต้องได้ ก็ได้ก็ได้เขากินแล้ว
เป็นมาก ข้าวเลยว่ะ
จนกว่าจะได้ ไปนู่น มาอยู่กับลุงมาช่วยงานลุง จนกว่าอันได้เดินทางไปญี่ปุ่น อันเช้าที่ก็สุกี้ก็มา
เอ๊ะสัญญาณโทรศัพท์เป็นอะไรอย่างนี้วะ
ของเจ้าบ่
ใช่
เจ้าใช้ ไวไฟ อยู่บ่
มันมาไม่ถึง
Wi-Fi
เอายอดอันนั้นอีก อะไรนะ
ฟักทองแค่นั้นก็พอแล้ว
โอ้
แปดแล้วบอก
เนี่ย ไปเบิ่งดูมันเอาเดี๋ยวมันได้มาหน่อยมัน
เออเออเออ
เราไปเบิ่งดูนะ
รับไว้จะนั่นแล้ว
มันมามันมันมีลูกเล็กอยู่เลย
ใช่เอาเบิดทุกที่ไปแหละนะเนาะเจ้า
อ้าวลูกสาวพัดอำเภอทั่วที่ทั่วเด
อืม
เอาไปใส่เยอะๆหมิวแล้วก็มากินด้วยกัน
อืม
เออเอาเถอะมันเราได้มากน้อยมันเอาปุ๊
ไป ภาพเบลอหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี ภาพเบลอ อืม อืม นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้ย เดี๋ยวเราจะลดตรงนี้หน่อยนึงนะเพื่อ ภาพเบลอหรือเปล่า เอฟ ซี ภาพเบลอก็ ให้เบลอไป สีจ๋ารดผักกันนะคะ ผักเขียวมากเลย สวัสดีค่ะมันเบอร์หรือเปล่า ได้ไหมโป๊ะ ได้ไหมพี่ลูกน้อยอ่ะ เหรอ เช้าไม่ได้มาลดให้ย่าลดนะคะไอตี ป้าที่บ้านไม่ได้ลดเลยตอนเช้า ตั้งแต่มาตั้งแต่ตะอ่อนมาไม่ได้มาลดเลยนะคะตอนนี้ก็พรุ่งนี้คงจะตื่นแต่เช้ามาตรงนี้เนาะตอนตาอ่อนอยู่ก็เราก็อ่า ทำโน่นทำนี่ช่วยกันสองคนจนหลังบ้านเสร็จแล้วนะคะไอตี เนาะ ขอบคุณนะคะดีค่ะป้าดูได้ เอฟ ซี มากด ไลค์ให้ค่ะขอบคุณนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ก็กด ผักมันก็เนาะร่วงโรยตามเวลาของเขา เพราะว่าอ่านานแล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเก็บผัก มากินกันนะคะพี่ ก็วันแรกก็พาตาอ่อนมาเก็บนะ มีแต่ดอกอ่าผักชี ดอกผักกาดนะคะพี่ นี่นะคะ หอมงามมากเลยนะคะพี่โอ้ย อืม ไปนะคะเข้าบ้าน เย็นแล้วนะคะพี่ อืมป้าแถวบ้านนิ้วไม่ค่อยดีนะคะพี่ก็เลยไม่อยาก ทำโน่นทำนี่สักเท่าไหร่ นี่ ไป นี่ นะคะ อ้าว ไม่ได้ครับข้อง ปึ๊บ สะดุดอยู่ไหมคะคุณมิยวดีสวัสดีค่ะ ก็ เราจะไปดูข้าวในหม้อแล้วนะคะพี่ เราหุงข้าวไว้เมื่อเช้านี้ อ่าไม่ได้ถาม หุงข้าวไว้เผื่อตาอ่อนคิดว่าตาอ่อนจะกินข้าว ไม่กินข้าวอ่ะ พอดีข้าวก็จะเหลือเต็มหม้อหรือเปล่านะคะพี่ อืม ปุ่นไว้ อากาศร้อนร้อนมากๆ สวัสดีค่ะคุณ เอ่อ เดี๋ยวขากล้องกันที่มันแคบเลย เอ๊ะ อ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อ้าวมันทำไม ดู อืม สวัสดีค่ะ มาแล้วไวไฟมันหมุนนะคะสิหมุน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  คุณอาทิยุสวัสดีค่ะ คุณสุนีสวัสดีนะคะคุณมนตา เมนู นี้คงน่ากินมากๆน้องจิโกคงมาร่วม วงด้วยนะคะคงจะอร่อยมาก เน็ตมันหมุนกึกกักกึกกักอะไรเนาะ โทรศัพท์เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ โทรศัพท์มันร้อนเนาะ สวัสดีค่ะ พี่หอม โทรศัพท์มันเป็นอะไร อืม <laughs> โทรศัพท์มันไม่ดี อ่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกันไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ